สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ฮันนี่ณภัค มุทธาเสถียร Mrs. Classic Universe ปี 2024 ค่ะ
ค่ะวันนี้ในฐานะที่มาเดินสายเนาะเป็นตัวแทน
ค่ะค่ะ
อวยพรพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอมาอวยพรพี่ๆสื่อมวลชน TVPOOL นะคะ ให้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ สุขภาพเฮงๆร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองสวยๆ งดงามตลอดไปตลอดปีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างครับปีนี้เราตั้งใจไว้ว่าเราจะทำอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือหลังจากที่ฮันนี่ได้รับตำแหน่ง Mrs. Classic Universe ปี 2024 เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะฮันนี่ต้องมอบมงมอบสายประเทศต่างๆ ที่เขาไปจัดประกวดนะคะ สิ้นปีก็มีมาเลเซียนะคะ แล้วก็จีน เวียนนา ออสเตรเลียค่ะ แล้วหลังจากนี้ก็จะแสดงธรรมะซีรีส์ต่อจากพระนางวิสาขาและพระนางสุเมธา
อืม
แล้วตอนนี้ก็คือเรียนปริญญาเอกอยู่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ สาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ แล้วก็พัฒนาทรัพยากรทางธรรมชาติค่ะ
ค่ะย้อนกลับไปนิดนึงค่ะเห็นบอกว่าเราจะต้องไปเดินสายมอบทั้งมงแล้วก็สายสะพาย
ใช่ค่ะ
มีแผนตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงบ้างคะรายละเอียดนิดนึง
ก็แผนที่ทางกองส่งมาก็คือว่าเดือนกันยานะคะ แล้วก็เดือนพฤศจิเดือนตุลา
ค่ะ
แล้วก็ปลายเดือนต้นเดือนตุลาค่ะ ที่เขาส่งตารางมาแต่ว่าวันเวลาเนี่ยก็จะส่งมาอีกทีนึงในประเทศต่างๆที่จัดประกวดค่ะ
แผนแปลว่าเราก็ต้องเดินไปทุกๆประเทศไหมหรือว่ายังไงครับเข้ามาที่นี่แล้วเรา
ใช่ค่ะเขาจะให้ ไม่เขาจะให้ ตั๋วเครื่องบินนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผู้ติดตามไปแล้วก็pocket money นิดหน่อยสำหรับ
เตรียมตัวมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับเรา
ไม่ต้องเตรียมเลยค่ะก็คือไปแต่ตัวและหัวใจแล้วก็เอาช่างไปแค่นั้นเองค่ะ
พร้อมเลย อ่า ค่ะ สำหรับเรื่องการละครบ้างค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างครับเตรียมตัวเองมากน้อยแค่ไหนเอ่ย
ค่ะ การละครหลังจากที่ ทำพระนางวิสาขาและพระนางสุเมธานะคะ เรื่องต่อไปก็เป็นธรรมะเหมือนเดิมเพราะว่าหลังจากฮันนี่ทำละครธรรมะเนี่ยเหมือนส่งผลให้ตัวฮันนี่เนี่ยประสบความสำเร็จ
อืม
แล้วก็คนรอบข้างฮันนี่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยอยู่ได้ด้วยธรรมะจะลงใจ ถ้าเราแก้ปัญหาเนี่ยก็ต้องจากตัวเราเอง ฉะนั้นเนี่ยละครธรรมะฮันนี่คิดว่าเป็นเรื่องที่แก้ได้ดีที่สุดค่ะค่ะ
เหมือนว่าเราเนี่ยตัวเองเป็นสายทางธรรมะอยู่แล้วชอบอยู่แล้ว
ใช่เป็นสายธรรมะแล้วก็สายมูนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ปกติส่วนตัวค่ะก็คือผลงานละครที่เห็นก็จะมีทำเป็นสาย
ธรรมะ
ธรรมะอย่างเดียว
ฮันนี่ชอบธรรมะใช่ฮันนี่ชอบทางธรรมเพราะว่าฮันนี่สวดมนต์ตั้งแต่เด็กก็เลยชอบทางนี้มากเลยค่ะค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วมีการจะต่อยอดไปทำพวกละครคุณธรรมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ละครคุณธรรมจะไม่ทำจะทำละครธรรมะเกี่ยวกับละครธรรมะอย่างเดียวแล้วก็ตอนนี้ฮันนี่ก็ทำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเกี่ยวกับมะระขี้นก
ธรรมะอย่างเดียว
softgel
อืม
เพราะว่าที่บ้านฮันนี่เนี่ยคนแก่แกเป็นเบาหวานกันเยอะ
ประวัติกันเยอะ
แล้วฮันนี่ก็ฉีดท้องแกด้วยตัวเอง แล้วเห็นแกกินมะระขี้นกปั่น
ค่ะ
ใส่น้ำผึ้งใช่ไหมคะแล้วขมมากฮันนี่ก็เลยหาวิธีที่ทำให้ทานง่ายใช่แล้วก็ให้คนที่บ้านทานแล้วประสบความสำเร็จก็คือลดเบาหวานลดความดันแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระได้ดี
เพื่อจะให้กินง่ายขึ้นอืม อืม ค่ะ
ก็เลยคิดวิธีที่เอามาวางขายแล้วก็อีกประมาณเดือนกว่า2เดือนนะคะจะออกวางขายแล้ว
อืม ถือว่าครบรอบด้านเนาะเป็นทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนักแสดง
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นักเรียนก็เป็นด้วยตอนนี้ยังไง
เป็นนักเรียนรุ่นโต
ค่ะ
นักเรียนรุ่นโตปริญญาเอกค่ะที่แม่โจ้ตอนนี้ฮันนี่ก็เรียนมาได้3เดือนแล้วเรียนเป็นขั้นต้นที่ไปดูพี่ๆเขาทำเกี่ยวกับโปรเจกต์งานต่างๆแล้วก็
อืม
ประมาณอีก3เดือนข้างหน้าก็จะเข้าการสู่การเรียนจริงจังแล้วค่ะ
หรือว่าเราชอบแบบในทางสายวิชาการด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คิดว่าการเรียนอันนี้เหมือนพัฒนาทางด้านทรัพยากรมนุษย์ได้แล้วก็
อืม
ทางการเรียนอันนี้เราก็มาช่วยเลี้ยงเกี่ยวกับละครที่เราทำอยู่
อืมก็เป็นด็อกเตอร์มีแผนไว้แล้ว
เป็นด็อกเตอร์ เป็นด็อกเตอร์ค่ะ
สอนต่อเลยไหมคะจบแล้ว
ยังไม่สอน
เอาให้จบก่อนวันนี้
ขอเอาให้จบก่อนเอาให้จบก่อนค่ะ
ค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะฮันนี่ขอฝากผลงานนะคะละครคุณธรรมนะคะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยฝากผลิตภัณฑ์มาลาขี้นกซอฟเจลของฮันนี่นะคะแล้วก็ไม่ลืมค่ะสวัสดีปีใหม่เฮงๆรุ่งเรืองเจริญร่ำรวยตลอดปีตลอดไปค่ะ IG นะคะฮันนี่ฮันนี่เบบี้มีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ insert ก่อนนะคะ โอเคไหมพี่หนุ่ย
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณ